สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยข่าวข่าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมของเรากันก่อนเลย กับหนึ่งในคนที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆตามลุ้นกันมากที่สุด ซึ่งก็คงหนีไม่พ้น ติอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนนั่นเอง นับตั้งแต่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาก็ได้ลงสนามให้กับทีมไปเพียง สอง เกมเท่านั้น หลังเจอทั้งอาการบาดเจ็บและการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามเล่นงาน ทั้งนี้เขาก็หายหน้าจากทีมไปเลย นับตั้งแต่เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันเมื่อกลางเดือนที่แล้ว หลังถูกริชาริซอนยันเข้าใส่เต็มหน้าแข้ง จนดาวยิงของทอฟฟี่สีน้ำเงินถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไป และนั่นก็ทำให้ติอาโก้ได้รับบาดเจ็บและต้องพักฟื้นยาวมาถึงตอนนี้ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มันก็มีการเปิดเผยภาพของเขาที่เดินทางมา แอคซ่า Training Center สนามซ้อมแห่งใหม่ของสโมสร แต่ล่าสุดเยอร์เก้นคล็อปป์ก็ได้ออกมายืนยันว่าเขายังไม่ได้กลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ ติอาโก้ยังไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมนะ ส่วนคำถามที่ว่าเขาจะกลับมาลงซ้อมได้เมื่อไหร่นั้น เราจะได้เห็นกัน คล็อปป์กล่าว ผมเองก็ประหลาดใจเหมือนกับทุกคนนั่นแหละตอนเช้าที่ผมเดินทางมาถึง เราก็ได้ร่วมประชุมกับทีมแพทย์ และพวกเขาก็บอกกับผมว่า ใช่เลย ติอาโก้มาแล้ว แต่เขายังไม่พร้อม ผมรู้ว่ามันอีกไม่นานแล้วก่อนที่ติอาโก้จะกลับมาได้ แต่แค่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นตอนไหน เกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นเจอกับอตาลันตาในแชมเปี้ยนลีก และนั่นก็ทำให้นักข่าวยิงคำถามต่อไปว่าใครจะเป็นตัวแทนของติอาโก้ มันคงสุดยอดไปเลยนะ หากตัวเขาเองสามารถกลับมาลงสนามได้ แต่นั่นก็หมายความว่าเขาจะมีเวลาฝึกซ้อมเพียงแค่ สาม วัน และต้องลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก ซึ่งนั่นไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเลย เราต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร คล็อปป์กล่าว ในตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาอย่างไร แต่ผมยังมีเวลาได้หลับอีกหลายตื่น และจากนั้นเราค่อยมาดูกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นที่เชื่อมโยงกับชัยชนะของเราเหนือเลสเตอร์ซิตี้แบบสวยหรู สามประตูต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้าง ในเกมนัดดังกล่าว ดีโอโก้ โชตาได้ลงสนามมาทำหน้าที่แทนโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเขาก็มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดอีกแล้ว เป็นลูกที่ แปด จากการลงสนาม สิบสอง นัดในการแข่งขันทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ จากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นอย่างยิ่งยวด ก็ทำให้โนเอล วีแลนด์ กูรูของ บี บี ซี เชื่อว่าเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ค้นพบนิวหลุยส์ ซัวเรสแล้ว ลิเวอร์พูลค้นพบหลุยส์ ซัวเรสคนใหม่ของพวกเขาแล้ว วีแลนด์กล่าว นั่นคือคำชื่นชมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะให้กับเขาได้ เขาอาจจะไม่อารมณ์ร้อนหรือมีมุมที่เล่นสกปรกแบบนั้น แต่เขามีความสามารถในด้านฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดเหมือนกัน โชต้าอันตรายมากยามอยู่หน้าปากประตู เขามีเทคนิคที่สุดยอด เล่นได้ทั้งสองเท้า มีความเร็ว จุดศูนย์ถ่วงต่ำ พังประตูได้ทุกรูปแบบ เขามีพร้อมทุกอย่าง อีกทั้งก็ยังเป็นคนที่เล่นเป็นทีมอีกด้วย เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอด เขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องอย่างแท้จริง ซึ่งสามารถลงเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้า หากถามว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาคือตำแหน่งไหนกัน ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และเราก็ยังคงต้องมาหาคำตอบกันต่อไป แต่มันต้องให้เครดิตกับลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญากับเขา เขาคือเพชรเม็ดงาม และเขาก็เข้ามาช่วยยกระดับแนวรุกที่สุดยอดอยู่แล้ว ให้อันตรายมากยิ่งขึ้นไปอีก ไหนๆก็พูดถึงเรื่องตัวแทนของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในเกมล่าสุดกันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้เราก็ขยับมาดูเรื่องราวของดาวเตะทีมชาติอียิปต์กันเองบ้าง ผ่านทัศนะของเดวิดเจมส์ อดีตผู้รักษาประตูของทีมเรา เขามองว่าลิเวอร์พูลที่ไม่มีซาลาห์อยู่ในสนามนั้น สามารถเล่นกันได้ไหลลื่นมากกว่า เหมือนที่แสดงให้เห็นมาแล้วในเกมกับเลสเตอร์ ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันไม่ใช่ว่าโมซาลาห์ไม่ใช่สุดยอดนักเตะ แต่ลิเวอร์พูลก็แค่ดูดีมากขึ้น ยามที่ไม่มีเขาในสนาม เพราะทีมจะเล่นกันได้อย่างไหลลื่นมากยิ่งขึ้น เจมส์กล่าว เมื่อนักเตะผ่านบอลกันไปทั่วสนาม มันก็สร้างปัญหาให้กับแนวรับของคู่แข่งได้ นักเตะหลายคนได้บอลและก้มหน้าก้มตาวิ่งไป คุณจะต้องหยุดพวกเขาเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับซาลาห์ แม้ว่าเขาจะยิงไปแล้วถึง แปด ประตูในฤดูกาลนี้ก็ตาม ทั้งนี้เมื่อถูกสอบถามถึงความเป็นไปได้ที่ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปี จะไปลงเอยกับเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับเขามาอย่างต่อเนื่อง เจมส์ก็ตอบว่า หากได้ค่าตัวที่เหมาะสม นักเตะคนไหนก็สามารถถูกขายออกไปได้ทั้งนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขคือเท่าใดกัน มันก็พูดยากนะ เพราะคุณมีนักเตะที่ยิงประตูได้สม่ำเสมอ และนั่นก็สิ่งที่ทุกทีมต้องการ หากคุณมาดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเซโก อาเกโร มันเหมือนกับว่าพวกเขาพึ่งพานักเตะเพียงแค่คนเดียว หากซาร่าย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นการทำธุรกิจที่ดีของลิเวอร์พูลนะ แต่หากเขาย้ายไปเล่นลีกอื่นในประเทศอื่น มันก็สมเหตุสมผลมากกว่า ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลพึ่งพาซาร่า และนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเยอร์เกนคล็อปป์ แต่แน่นอนว่าเขาจะต้องหาคนเข้ามาทดแทนด้วย ผมไม่คิดว่าเขาเป็นนักเตะที่เราขาดไม่ได้นะ สำหรับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของนักเตะในทีมของเราอีกสักคน กับจอร์จินิโอ ไวนัลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนกันบ้าง เขาย้ายจากนิวคาสเซิลมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบหก และในเกมถล่มเอาชนะเลสเตอร์เมื่อคืนวันอาทิตย์ เขาก็ทำสถิติเก็บชัยชนะได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากการลงเล่น สองร้อย นัดแรกให้กับทีม เขาคว้าชัยชนะร่วมกับทีมไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม เกม เหนือกว่าอดีตผู้เล่นระดับตำนานแห่งถิ่นแอนฟิลด์ ไม่ว่าจะเป็นอลัน เคนเนดี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เกม แกรี่ จิลเลสพี หนึ่งร้อยยี่สิบหก เกม สตีฟ แม็กมาฮอน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เกม และเอียน รัช หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เกม ทั้งนี้ตลอดช่วงเวลากับสโมสร ไวนัลดุมก็ทำไปแล้ว สิบเก้า ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์ โดยถูกใบเหลืองไปเพียง เก้า ครั้ง และยังไม่เคยถูกใบแดงไล่ออกจากสนามเลย แม้จะเป็นอีกหนึ่งในนักเตะที่เยอร์เก้นคล็อปป์ไว้วางใจมากที่สุด แต่สถานการณ์เรื่องสัญญาของเจ้าตัวที่กำลังจะสิ้นสุดลงตอนจบฤดูกาลนี้ ก็ยิ่งทำให้เมื่อเวลาผ่านไป โอกาสที่เขาจะอำลาสโมสรก็ยิ่งมีมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม ลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ตีบทความที่เขียนโดย ที โอ สควาย นักข่าวคนดังของพวกเขาก็ระบุชัดว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์มีตัวตายตัวแทนของไวนัลดุมแล้ว และเขาคนนั้นก็คือเคอร์ติสโจนนั่นเอง ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร และทำผลงานได้อย่างสุดยอดในเกมกับเลสเตอร์ ซึ่งนอกจากการเติมเกมรุกอันเป็นจุดเด่นของเขาแล้ว ก็ยังมีการเพิ่มสกิลการเล่นเกมรับขึ้นมาอีกด้วย เขาแย่งบอลกลับมาได้ เก้า ครั้ง และผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โจนส์อายุ สิบเก้า ปี แต่มันรู้สึกราวกับว่าเขาอายุ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว เขาโตแล้ว และก็ทำได้ดีกว่าที่คุณได้คาดการเอาไว้มาก สควายกล่าว แผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนี้ perfect สำหรับเส้นทางอาชีพของเขา จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ติอาโก้ อัลคันทาร่า ไวนัลดุม และเจมส์ มิลเนอร์ พวกเขาต่างก็มีอายุเข้าหลัก สามสิบ ปี ดังนั้นในอีก สอง ปีข้างหน้า พวกเขาจะต้องถูกโละทิ้งไป มันเกือบจะเหมือนกับตอนที่สตีเฟน เจอราร์ดก้าวเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูล ผมไม่ได้จะเปรียบเทียบเขา แต่ตอนนั้นเจอราร์ดเองก็มีนักเตะรุ่นพี่ให้เขาได้เรียนรู้ เจอราร์ดพูดคุยกับพอล อินส์ เจมี่ เรดแนป และแกรี่ แม็กอลิสเตอร์อยู่ตลอด และเขาก็ได้โอกาสมากขึ้น หลังจากผู้เล่นเหล่านี้ถูกปล่อยตัวออกไป คุณกำลังได้เห็นสิ่งเดียวกันเกิดขึ้นกับโจนส์ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ กับบทสัมภาษณ์ของปาทริซ เอฟร่า อดีตแบ็กซ้ายระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พูดพาดพิงมาถึงทีมของเรา ลิเวอร์พูลปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นหนแรกในรอบ สามสิบ ปีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และล่าสุดหลังจากสอนบอลเลสเตอร์ถึง สาม ประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาก็ขยับขึ้นเป็นรองจ่าฝูง อย่างไรก็ตาม เอเวอร่าก็เชื่อว่านั่นไม่อาจยกให้พวกเขาเป็นยอดทีมได้ เว้นก็แต่จะไขว่คว้าความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง เราต้องใจเย็น มันผ่านไปแค่ เก้า เกมเท่านั้น ผมจะเรียกพวกเขาว่ายอดทีมก็ต่อเมื่อได้แชมป์ลีกสามสมัยติดต่อกันแล้วเท่านั้น เอฟรากล่าว หากพวกเขาไม่ได้แชมป์ในปีนี้ ผมก็จะไม่เรียกพวกเขาว่ายอดทีม ทั้งหมดมันเกี่ยวกับความคงเส้นคงวา และพวกเขาก็ต้องคว้าแชมป์ลีกแบบต่อเนื่อง นั่นจะถึงเป็นตอนที่เราเรียกพวกเขาว่ายอดทีม หลายทีมก่อนหน้านี้เคยทำมันได้มาก่อน และผมจะเรียกพวกเขาว่าทีมลิเวอร์พูลชุดที่ดีที่สุดก็ต่อเมื่อพวกเขาได้แชมป์ลีกสามสมัยซ้อน เอเวอร่ากล่าวทิ้งท้าย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ